สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่วง Around Thailand กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ต้นพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ตัวเมืองพิษณุโลกครับ ดินแดนแห่งภาคเหนือตอนล่างของเรานั่นเองครับ และจุดหมายแรกที่ต้นจะพาคุณผู้ชมไปในวันนี้ ก็คือสถานที่แห่งภูมิปัญญาพื้นบ้านของชาวภาคเหนือตอนล่าง คือพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีนั่นเองครับ
พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีแห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่รวบรวมภูมิปัญญาพื้นบ้านในอดีต ผ่านข้าวของเครื่องใช้ของคนโบราณ โดยสร้างขึ้นตามความตั้งใจของจ่าทวี ที่สนใจแล้วก็ตระหนักในคุณค่าของเครื่องมือเครื่องใช้พื้นบ้านต่างๆ เป็นอย่างมาก ซึ่งได้เก็บสะสมมานานถึง สามสิบ ปี โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รู้จักกับรากเหง้าของตนเอง และรู้สึกภาคภูมิใจกับภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายของตนค่ะเอาละค่ะ แล้วเครื่องใช้แต่ละอย่างจะน่าสนใจอย่างไรนั้น เรามาขอความรู้จากพี่กันนิกา ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์กันดีกว่าค่ะ
อันนี้นะคะคือครัวไฟนะคะครัวไฟเมื่อสมัยก่อนนี้จะมีอยู่สองอย่างนะคะคือเรือนเครื่องผูกกับเรือนเครื่องสับนะคะหลังคาทำด้วยแป้นเกล็ดเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะอันนี้คือกระพวนควายนะคะเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้ป้องกันปลวกได้นะคะป้องกันปลวกได้ก็คือว่าห้อยไว้ตามบ้านตามหน้าต่างบ้านเราตามห้องตามลูกบิดนะคะอันนี้คือจั่นใยนะคะจั่นใยดักปลาบึกปลาเทโพตามแม่น้ำลึกๆนะคะเวลาปลาวิ่งชนใยชนยายปุ๊บไม้ตรงนี้จะตกนะคะปลาก็ไม่สามารถไปไหนได้ตัวเล็กๆมันก็ออกตามช่องนะคะส่วนปลาบึกปลาเทโพมันจะอยู่อย่างนี้แล้วมันก็จะดิ้นนะคะเวลาดิ้นแล้วกระดิ่งมันจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กชาวบ้านก็จะรู้ว่าปลาติดแล้วนะคะก็จะทำเป็นอาหารนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่ดำเนินการโดยชาวบ้าน แต่ทำด้วยใจรักแล้วก็ตั้งใจจริง ดังนั้นหากใครที่มีโอกาสได้ผ่านไปแถวๆจังหวัดพิษณุโลก อย่าลืมแวะไปเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีนะคะ สำหรับผู้ที่มาเยี่ยมชมต้องบอกได้เลยว่าจะได้เรียนรู้และเข้าใจถึงรากเหง้าพื้นบ้านของไทยเราจริงๆค่ะปัจจุบันพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวี เปิดให้เข้าชมทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ เวลา แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่ง ค่าเข้าชม ผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาท เด็กแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับกับข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นภูมิปัญญาของคนไทยในสมัยก่อน ก็สามารถบอกเล่าเรื่องราวในอดีตได้มากมายเลยใช่ไหมล่ะครับ และสถานที่ต่อไปที่ต้นจะพาคุณผู้ชมไปเป็นสถานที่สำคัญของชาวพิษณุโลก และพุทธศาสนิกชนชาวไทยทุกคนนะครับ นั่นคือวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารตามต้นไปกันเลยครับ
ถึงแล้วค่ะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ชาวพิษณุโลกต่างก็เรียกขานกันจนติดปากว่าวัดใหญ่หรือวัดพระศรีค่ะ ซึ่งนับเป็นพระอารามหลวงที่สำคัญของจังหวัด เพราะเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของชาวเมืองและชาวไทยทั้งประเทศค่ะ หากเข้ามาที่พระวิหารทางด้านหน้า เพื่อมานมัสการพระพุทธชินราชแล้วแล้วก็ ก่อนข้ามเขตประตูเข้ามาในพระวิหาร ก็จะได้พบกับบานประตูประดับมุก ที่เป็นฝีมือของช่างหลวงสมัยอยุธยาตอนปลาย ในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมโกศที่ไม่ว่าไปกี่ครั้ง ก็จะต้องประทับใจในความวิจิตรสวยงามของลวดลายประดับมุกนี้ค่ะ พอเข้ามาด้านในพระวิหารนะคะ ก็จะต้องพบกับบรรยากาศสีทองขลึม และพระพุทธชินราช พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของคนไทย ที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามที่สุดในประเทศเลยค่ะ เดิมทีวัดนี้สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยค่ะ แต่พอในสมัยอยุธยาตอนปลาย ก็ได้มีการบูรณะดัดแปลง จนวัดมีทั้งศิลปะของสมัยสุโขทัยและอยุธยาปะปนกันค่ะ อย่างพระปางประธานสร้างขึ้นในสมัยพระยาลิไทย เพื่อเป็นใจกลางของวัด และเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ เดิมเป็นเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินแบบสุโขทัย แต่ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถขึ้นไปนั้น ได้โปรดให้บูรณะพระปาง โดยดัดแปลงพระเจดีย์ให้เป็นรูปแบบพระปางแบบขอม อย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้ค่ะ และอีกหนึ่งโบราณวัตถุที่สำคัญของวัดใหญ่แห่งนี้ ก็คือพระอัสถารส พระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติ ด้านหลังพระวิหารสูง สิบแปด ศอก สร้างในสมัยเดียวกับพระพุทธชินราช ราวพศหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด เดิมประดิษฐานอยู่ในวิหารใหญ่ แต่วิหารได้พังไปจนหมดแล้ว เสาที่เหลืออยู่เป็นหลักฐานของเสาศิลาแลงขนาดใหญ่ สามถึงสี่ ต้นของอดีตวิหารแห่งนี้ค่ะ
Around Thailand ก็ถึงเวลาที่ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ แต่ก่อนจากก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมไว้เหมือนเช่นเคยที่ว่าออกมาเที่ยวด้วยหัวใจที่สำนึกและสร้างสรรค์ เพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็จะพบกับประสบการณ์ท่องเที่ยวแปลกใหม่ที่ไม่เหมือนใครแน่นอนครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ